ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อะไรนะ ไม่สะเทือนเลยเหรอ ถ้าขืนยังดึงดันเป็นแบบนี้ต่อไป ถ้ำคงต้องมีถล่มลงมาแน่ๆ ไม่ได้ ข้าจะมาตายอยู่ที่นี่ไม่ได้ อึก ไม่มีทางอื่นเลยงั้นเหรอ คงเหลือแต่วิชานี้แล้ว ไปเลย จงทำลายให้สิ้นซาก เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เรียกออกมาทีทีไร เหนื่อยแทบทุกที ไม่น่าเชื่อว่าวิชาดาบของมันสามารถทำลายร่างอวตารจิตวิญญาณได้ด้วย พลังของข้าเริ่มไม่ไหวแล้ว ดีนะ ไม่ได้สู้กับมันโดยตรง ไม่งั้นแย่แน่ ที่เหลือเดี๋ยวข้าลุยให้เอง เดี๋ยวก่อน มันหายไปแล้ว ค่อยยังชั่ว สวัสดีตาแก ข้าจะให้โอกาสไว้ชีวิตเจ้า ถ้าเจ้าทิ้งของมีค่าทั้งหมด แล้วก็เคาะหัวตัวเองสามสิบครั้ง เด็กน้อยมาทำอะไรที่นี่ หรืออาจจะเป็นลูกน้องของคนใช้วิชาเมื่อครู่ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร ไปเรียกเจ้านายของเจ้ามาดีกว่า ข้าไม่อยากจะรังแกเด็กน้อยหรอกนะ แค่ข้าคนเดียวก็พอแล้วล่ะ ไม่ต้องถึงมือลูกพี่ข้าหรอก ปากดีนักนะ ขอต่อยเด็กสักวันเถอะ หมัดเจ้าดูปวกเปียกจัง เป็นไปไม่ได้ หมัดเมื่อกี้ แม้ขั้นสวรรค์แรกยังมีร้อง แล้วเด็กอย่างเจ้าเนี่ยนะ ยืนรับหมัดของข้าหน้าตาเฉย แม่หนูน้อย ข้าให้โอกาสเจ้าแล้วนะ จะไปหรือไม่ นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ข้าให้โอกาสเจ้าโจมตีมาอีกหนึ่งหน เจ้าจะได้เรียนรู้ถึงความต่างของพลัง เป็นเพียงแค่เด็กน้อยที่ดูพูดจาโอ้อวดจัง จงตายซะเถอะ ดาบพวกนี้ดูดีมีราคา ถ้าเอามันไปขายคงจะได้ของกินเยอะมากแน่ๆ ว่าไงนะ จะเอาดาบของข้าไปแลกกับของกินเนี่ยนะ ตายซะ หยุดดาบของข้าด้วยมือเปล่าเนี่ยนะ อะไรกัน อยากจะมาตัดผมให้ข้าหรอกงั้นเหรอ มันไม่ใช่คนแล้วแบบนี้ ตาข้าบ้างแล้ว ผู้อาวุโสฉันผิดไปแล้ว โปรดไว้ชีวิตฉันเถอะ เดี๋ยว ข้าเพิ่งห้าขวบเองนะ หนุ่มน้อย ลุงไหว้ละ และก็อีกอย่าง ข้าไม่ได้เป็นเด็กผู้ชาย ถ้างั้นทิ้งของมีค่าออกมาให้หมด เสี่ยวชี เสี่ยวยี่ ขอโทษนะครับอ่านผิด เสี่ยวยี่ เสี่ยวยี่ อะไรนะ มานี่เร็ว รีบกลับมา นี่เร็วเลย มีอะไรงั้นเหรอพี่เย่เฉิน ดูนี่สิ ฉันได้ของดีมาด้วยแหละ เงียบหน่อย ผู้ชายคนนั้นอยู่ระดับสวรรค์เป็นอย่างน้อย มันกำลังพุ่งไปหาเหยื่อแล้ว พี่เย่เฉินนั่นตัวอะไร ไม่รู้เหมือนกัน พี่เย่เฉิน ฉันได้ถุงมิติของชายแก่มาด้วยแหละ และก็ยังมีดาบ พวกเรามาสำรวจกันเถอะ นั่นไง ติดเป็นนิสัยจนได้ ให้ตายสิ นี่มัน รูปแบบวงเวท วิชาดาบที่หมอนั่นใช้เมื่อกี้นี่ เสียดายมันต้องเป็นดาบที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ อสูร เมื่อกี้ไปไหนแล้ว ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ว่าแต่ที่นี่มันคืออะไรวะ ปล่อยข้าออกไป ข้าอยากจะฆ่า จะฆ่า ฆ่า ฆ่า หือ เป็นพลังวิญญาณที่ถูกฆ่า และถูกจองจำไว้สถานที่แห่งนี้ เป็นผีที่น่ากลัวจริงๆ ลูกแก้วที่เต็มไปด้วยพลังหยิน มันกำลังสั่นตอบรับพลังวิญญาณผีเมื่อกี้นี่ แน่เลย พวกหุ่นเชิดกำลังทำอะไร จับวิญญาณด้วยมือเปล่า ข้า ข้าอยากฆ่า ดูเหมือนว่าเอามาเพิ่มพลังให้ตนเอง มันขังวิญญาณไว้เพื่อทำอย่างนี้นี่เอง ไอ้พวกสารเลว จะว่าข้าควรทำเช่นไรดี นั่นมันค้างคาว มันเจอเราแล้ว เอาไงดีทีนี้ เสี่ยวยี่ หาที่หลบเร็ว หินพวกนี้มาจากไหน ต้องรีบทำอะไรสักอย่าง ไป เดี๋ยวฉันช่วยพี่อีกแรง มันโดนเจาะลำตัวไปก็ยังไม่ตาย จงระเบิดไปซะ ตูม ก็จบไปแล้วครับกับตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า อาจผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย